สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเครื่องดื่มง่ายๆกัน เป็นเครื่องดื่ม2ตัวนะวันนี้เป็นแดงมะนาวโซดากับน้ำผึ้งมะนาว 2สูตรเนี้ยเป็นน้ำที่ชงง่ายมาก แต่หลายๆคนจะชอบรู้สึกว่าชงมาแล้วไม่กลมกล่อมไม่พอดี วันนี้มีสูตรง่ายๆมานำเสนอเป็นสูตรที่เราใช้ที่ร้านเลยนะคะ ร้านเพิ่งออกเมนูน้ำใหม่นะ ใครอยากลองชิมก็มาลองได้นะ ที่กาป๋ออยู่ตรงซอยมาบมะยมนะคะ อันนี้ขอขายของนิดนึงเนาะ อยู่ที่บางแสนชลบุรีนะคะ อยากมาลองมาลองได้ อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงแน่นอนนะ ที่ร้านก็มีข้าวมีอะไรขายด้วย นึกอะไรไม่ออกลองมากินดูนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยจะเป็นแดงมะนาวโซดานะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะใส่อยู่ที่ 40 ml ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไป เกลือเนี่ยเราใส่ลงไปแค่ปลายช้อนชานิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดรสชาติประมาณนี้นะเพื่อนๆ อย่าใส่ให้มันเยอะเกิน ถ้าเยอะเกินเนี่ยมันจะเค็มนะคะ แต่ว่าถ้าใส่น้อยเกินมันก็จะไม่มีรสชาติของเกลือ เนี่ยปลายช้อนแค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราใส่ทั้งหมด 12 ml นะเพื่อนๆ หลังจากใส่ 12 ml แล้วนะคะ เราก็คนเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ พอเราคนจนทุกอย่างเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาเขาไปเทใส่แก้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใส่น้ำแข็งกัน เนี่ยนะคะ แล้วก็เอาเขาไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็อัดน้ำแข็งมาให้เต็มแก้วเลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่โซดาลงไป ซึ่งโซดาที่เราใส่เนี่ยนะ เราจะใส่อยู่ที่ประมาณ 120 ml ถึง 130 ml มันก็จะเต็มแก้วพอดีนะคะ ที่สำคัญเราต้องอัดน้ำแข็งให้แน่นแก้วแบบนี้ อันนี้เป็นแก้วขนาด 16 ออนซ์นะคะ อันนี้เราก็ใส่โซดาลงไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ น้ำแดงมะนาวโซดาง่ายๆแบบนี้ แยกสีแยกชั้นแบบนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราสามารถแต่งมะนาวลงไปก็ได้ หรือใครจะไม่แต่งก็ได้ แล้วก็ก่อนจะเสิร์ฟลูกค้านะคะ ให้เราคน ให้ชั้นมันแบบ มีความฟุ้งขึ้นมานิดนึงนะ อย่าให้มันแยกเป็นชั้นที่ชัดเจนเกินไปนะคะ มันจะดู ไม่น่ารักนะ เนี่ยพอเราคนนิดนึงนะคะ เขาก็จะแยกชั้นขึ้นมาแบบนี้เลย ปิดฝาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วเมนูหนึ่งนะคะ เหลืออีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำผึ้งมะนาวค่ะ น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยใครจะใส่เป็นโซดาก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็น้ำเปล่าก็ได้เหมือนกันนะคะ มีความสดชื่นต่างกันนะ ถ้าเป็นโซดามันก็จะสดชื่นมากกว่าหน่อย มันจะมีความซ่าเปรี้ยวหวาน แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเปล่าธรรมดาก็จะมีความชุ่มคอนะคะ ก็ลองเลือกดูนะ เริ่มแรกเลยเราจะเอาน้ำผึ้งนะคะ ใส่ลงไปในแก้ว ซึ่ง แก้วตวงนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งทั้งหมด 40 ml นะคะ ที่ร้านเนี่ยใช้น้ำผึ้งแท้นะ หอมมากเลยนะคะ ทั้งหอมทั้งหวานเลยนะ กลิ่นนี่คือชัดมาก เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือเนี่ยจะเป็นตัวตัดรสชาติที่ดีมากๆเลย ใส่แค่ปลายช้อนเหมือนกันนะคะ อย่าใส่เยอะนะ คนพอให้เขาเข้ากันนะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวในเมนูน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยเราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 20 ml นะคะ เราต้องการความเปรี้ยวนะ พอเราได้น้ำมะนาว 20 ml นะคะ เราก็คนให้น้ำผึ้งกับมะนาวเนี่ยเขามีความ เข้ากันหน่อยนะคะ ตัวน้ำผึ้งมะนาวทำง่ายกว่าแดงมะนาวโซดาอีก เพราะว่าไม่ต้องแยกชั้นนะคะ เราสามารถผสมทุกอย่างลงไปได้เลย คนให้เข้ากันแล้วก็ค่อยเอาไปเทใส่แก้วก็ได้นะคะ หรือถ้าทำเป็นน้ำโซดาเพื่อนๆก็แยกชั้นได้ ก็คือคนให้เท่านี้แหละ แล้วก็เอาไปใส่แก้วเหมือนแดงมะนาวโซดาเลย แล้วก็อัดน้ำแข็ง แล้วก็ค่อยเติมน้ำโซดาลงไปนะคะ ตอนนี้คนจนเขาพอเข้ากันนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 120-130 เช่นเดียวกันกับตัว แดงมะนาวโซดานะคะ ประมาณนี้ คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ แล้วเราก็สามารถเอาไปใส่แก้วได้ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีทุกอย่างแล้ว เราก็เอาไปเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟคู่กันเลย
นี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้ำ2ตัวที่เราเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ตัวหนึ่งจะมีความเปรี้ยวซ่าสดชื่นหอมหวานอยู่ใน ตัวของแดงมะนาวโซดานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะมีความหอมหวานชุ่มคอมากๆ ใครไม่สบายเจ็บคอลองเมนูนี้ดูนะคะ มันอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆทั้ง2ตัวนี้นะคะ ที่เรามาฝากเพื่อนๆก็คือมันง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ